โอ้ ปีกมึงนี่เกะกะจังเลย มึงก็พับพับปีกหน่อยที่เออ
โอ้ยพี่เขาหลังไม่ต้องทำมาแล้วเพื่อนเกะกะซะแล้ว
หน่อยซะแล้ว
เวทีเบลอเบล่า
เขาหลังเอาพับๆมาเป็นปึ้งๆแล้วกัน
เบาเบาเบา อันนี้นี่นี่ถือถือโอ้โหมันจะเว้ย นั่งแน่นอกแน่นใจบึบบับนะดูเลยตัวนี้ เออ
มานี่มานี่
ไปน้อยใจสิแล้ว
ไอ้ยืดลงมาก็นี่เร็ว
เดี๋ยวก็ที่เป็นหนึ่งกูคุยคนในเมืองไปดิกูไม่รู้จะง้อใครก่อนเนี่ย
ทำให้มันดีๆให้มันเรียบร้อยสิ
เออ ถวายบังคมพระยะค่ะพระราชธิดา
อุ๊ย นี่ตายแล้วไม่ใช่พระราชธิดาจ้ะ
อะไรเป็นใครครับเนี่ย
เป็นพระมารดา
พระ
เป็นแม่ของสายันจ้ะลูก
เป็นแม่
ใช่จ้ะ
เฮ้ยไอ้ไอ้เพื่อนนี่แม่เพื่อนเราเนี่ย
ไอ้ยอด
แม่แม่สวัสดีครับ
แม่นี่แม่
จ้าจ้าไหว้พระจ้ะ
โอ้โหมันจะโว้ยแม่ยังสาวยังสวยอยู่เลยอ่ะ
อุ๊ยชมแม่เกินไปลูก
ใช่ ลูกแม่ก็โตเป็นหนุ่มแล้ว
แม่แก่แล
เอ้ยไม่แก่แม่ยังดูเด็กอยู่เลยสงสัยว่าแม่เนี่ยจะมีผัวตั้งแต่อายุสิบสี่ใช่ไหมเนี่ย
้ว ปากหวาน
ใช่ไหมเนี่ยอุ้ยหาผัวไวจัดเลยนะ
ไอ้ยืด
สิบสามสิบสี่หาผัวได้นี่ถือว่าสุดยอดชาวบ้านกูว่า
เอออะไรนะ
ป่าป่าครับแม่
จบยัง
จบครับ
พูดจบแล้วใช่ไหม
ครับ
ไป ไปสิ ยังจะมองหน้าอีก
ไม่พูดอะไร
นี่อยู่แล้วเชียว
อะไรของมึงเนี่ย
กูไปชมเขา
พูดไม่แต่ทำไมไอเด็กวัดคนนี้ ถึงได้มีแหวนวงนี้ได้นะฉันจะทำยังไงดีถ้าหากว่าฉันปล่อยไว้แล้วก็
เพื่อน
ไม่ได้การแน่ เออ เออ
เพื่อนรัก
สนธยา เอ่อสนธยาลูก
มันพูดยากเนาะ
พอดีว่าแม่นะต้องขอโทษด้วยนะลูกนะ แม่ลืมไปนะลูกคือว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นเวลา ที่แม่เนี่ยจะต้องให้อาหารหมาแล้วนะลูก แม่ลืมไปสนิทเลยเดี๋ยวเราให้หมาของแม่ทานให้อิ่มก่อนเดี๋ยวค่อยทานที่หลังหมาก็แล้วกันนะลูกนะ ให้แม่ขอโทษทีนะลูก
ครับแม่